ก็สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ผม Sawaeng Gerdpratoom นักวิจัยอิสระนะครับ เออเมื่อวานนี้ได้พูดเกี่ยวกับรองเท้านะครับ ซึ่งรองเท้าธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ เป็นรองเท้าวิ่ง ก็ ถ้าซื้อนันยางก็สามร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะครับ แต่รองเท้า On Cloud นะครับ ซึ่งเขาเขามีคำว่า Cloud Tex อันนี้เขาก็ add นวัตกรรมใส่เข้าไปในฐานะที่ผมเป็นนักวิจัยที่ซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะใส่หรืออยากจะวิ่งอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้นันยางปืนเขียวก็โอเคแล้วนะครับ เกาะถนนดีอะไรก็ตามนั้น แต่ ลูกชายก็โอ้ดู แต่ก็จริงว่าเออเดี๋ยวลองซื้อมาดูเพื่อจะดูว่า เขามีแง่มุมในการพัฒนานวัตกรรม add เข้าไปเพื่อสร้าง value add จากรองเท้าวิ่งราคาสักสามสี่ร้อยเป็นเป็นราคาเป็นพันหลายหลายพันนะฮะเห็นลูกชายบอกว่าอันนี้ถ้าเมืองไทยก็แปดพันกว่าบาทผมใช้ทันทีนะครับ แต่ถ้าของแท้นะครับ <laughs> คือถ้าของปลอมก็อีกเรื่องหนึ่งเขา รับรองได้ว่า โลกนี้คงไม่ หนีของปลอมไปได้นะของแท้กับของปลอมครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้มาดูว่าเขามี pain point อะไรที่ในการที่จะพัฒนานวัตกรรมนี้ pain point หรือ problem นะครับ ซึ่งนักวิจัยเนี่ยเขาก็จะต้องทำ problem analysis ว่าเฮ้ยมีเขามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ค่อยคิด แล้วจากนั้นขึ้นก็เกิดงานวิจัยนะครับ งานวิจัยไม่ใช่ว่านักวิจัยมีความรู้อะไรกูรู้อย่างนี้กูอยากทำก็ทำนะครับ พอทำแล้วก็ก็ขึ้นหิ้งเพราะว่า <coughs> มันไม่รู้มันจะมีคนใช้ <coughs> หรือเปล่า แต่ถ้าก่อนวิจัยเนี่ยเราทำการวิเคราะห์ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตแล้วก็ เออ <coughs> ในปัญหานั้น หรือเรียกว่า pain point pain point ของการวิ่งหรือเป็นนักวิ่งนั่นก็คือการที่ วิ่งแล้วเท้าซ้นนะครับ เกิดการบาดเจ็บที่ข้ออะไรเหล่านี้นะครับ มันก็เป็นประเด็น อันนี้เรียกว่า pain point ของสิ่งนั้นๆ ก็คือ pain point ของรองเท้าที่ใช้วิ่ง นะครับเพราะรองเท้าที่วิ่ง เพราะการวิ่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการวิ่งเนี่ยต่างกับการเดิน ก็คือการวิ่งเนี่ยมันมันคือการเดินบวกกระโดดนะครับ เรียกว่าวิ่ง มันจะมีช่วงใดช่วงหนึ่งที่เท้าไม่ได้อยู่กับพื้นทั้งสองข้าง ก็เรียกว่ากระโดด แล้วก็กระแทกตัวลง แต่ถ้าการเดินเนี่ยคือ ต้องมีเท้าใดเท้าหนึ่งติดกับพื้นตลอดนะครับ จึงเรียกว่าการเดินนะครับ การเดิน ทีนี้พอการวิ่งเนี่ยมัน คือเดินบวกวิ่งคือเกินก้าวแล้วโดด มันจะมีช่วงหนึ่งที่ตัวจะลอยอิสระพอตัวที่ลอยมาเท้าที่จะแตะลงกับพื้นเนี่ยจะเกิดแรงกระแทกอย่างรุนแรง เพราะหนึ่งน้ำหนักตัวที่ถูกดึงลงมาด้วย เอ่ออะไร แรงโน้มถ่วงกระแทกลงมาและก็ความเร็วนะครับความเร็วที่เราวิ่งบวกกับความเร็วของ แรงโน้มถ่วงที่เป็น kinetic energy กระแทกลงมา เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยเท้าจะถูกแรงกระทำค่อนข้างมาก เขาก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงเพื่อให้แอบสอบแรงกระแทกเหล่านั้น โอ้กระทางนั้นก็ทำนุ่มๆสิก็บอกโอ้ทางไม่พอจะต้องแอบสอบแรงกระแทกแล้วกลายเป็นแรงส่งเมื่อเรา เมื่อแรงกดนั้นลดลงต้องเป็นแรงส่งเพื่อนุ่นไปเพราะฉะนั้นเวลาเท้ากระทะเวลาวิ่งก็ต้องเอาส้นเท้าลงนะครับส้นเท้าลงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยดีไซน์ให้หลอนหลังให้เป็นหลอนที่ใหญ่มีพื้นกันคลื่นอยู่ตรงนี้เพราะว่าวิ่งปุ๊บต้องเอาส้นเท้าลงพอส้นเท้าลงแล้วค่อยกลิ้งไป อันข้อเท้าไปแล้วก็เป็นที่ปลายเท้าปลายเท้าก็จะเป็นตัวถีบส่ง ไปอีกที เพราะฉะนั้นแรงกระแทกมันก็จะขึ้นช่วงที่ ส้นเท้าที่เราโดดอะช่วงจังหวะโดดแล้วก็พอเท้าส้นเท้าลงพอส้นเท้าลงตอนนั้นเนี่ย มันจะต้องมีตัว absorb แรงกระแทกซึ่งเป็นแรงกระแทกที่รุนแรง แต่ถ้าบอก absorb อย่างเดียวแล้วไม่ไปใช้ประโยชน์มันไม่ใช่นะมันเราวิ่งเราก็ต้องการให้มันมีแรงส่งเพราะฉะนั้นให้เกิดการช่วงที่มีแรงกระแทกรุนแรงก็มีตัวมาให้มันยุบตัว เพราะฉะนั้นแรงกระแทกที่รุนแรงนั้นต้องเก็บสะสมไว้ในรูปของสปริงของตัวลอนนี้นะครับมันก็จะถีบส่งออกไปเพราะฉะนั้นพอเท้าปุ๊บพอแปะปลายเท้าปลายเท้านั้นก็จะตกตวัดส่งอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการยุบตัวของตรงปลายซึ่งจะเป็นแรงที่น้อยกว่าก็จะเป็นลอนที่น้อยลงเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมของ รองเท้าวิ่งนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่อง เอ่อ ที่คิดค้นคิดว่าเขาไปแล้วก็จะทำเขาก็คลัสเตอร์ลูกค้าไปว่าฉันจะผลิตรองเท้าเพื่อการวิ่งเพื่อนักวิ่งนะครับออกกำลังกายแล้วก็จะทำให้เขารู้สึกไม่บาดเจ็บในกรณีที่เพราะการวิ่งบวกคือการเดินบวกการโดดนะครับโดดพอโดดปุ๊บมันก็จะทิ้งตัวลงมาเพื่อกระแทกส้นเท้ามันก็กระแทกลงมา ถ้าเป็นรองเท้าที่ไม่มีการยุบตัวแรงกระแทกก็จะส่งไปยังข้อเท้าข้อเข่า ตามกันไปเพราะฉะนั้น ก็เลยต้องมานั่งคิดกันว่าเออรองเท้ามันควรจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นว่าเช้าวันนี้เนี่ยก็จะให้รู้ว่า ในการทำวิจัยในการพัฒนานวัตกรรมนั้นเนี่ยมันก็เริ่มต้นได้การศึกษาหา pain point หรือจุดอ่อนหรือปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหาของการวิ่งว่าการวิ่งนั้นมีปัญหาอะไรฉันจะผลิตรองเท้าเพื่อเซิร์ฟให้นักวิ่ง นะนะครับนักวิ่งเนี่ยเพื่อให้เขาบาดเจ็บน้อยลงแล้วก็จะได้แรงกระส่ง จากแรงกระแทกนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นเหตุและผลอันนี้เห็นไหมพอเขาส้นเท้าก็จะมียางรองรับ แล้วก็มีหลอนตัวนี้เพื่อเวลากระแทกปุ๊บไอ้หลอนตัวนี้มันจะยุบตัวยุบตัวนะยุบตัวยุบตัว และอีกสิ่งหนึ่งก็คือ อย่างเนี้ยมันน่าจะหนัก โอ้โหรองเท้าแบบ เบาครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปพัฒนานวัตกรรมหนึ่งดีไซน์ ดีไซน์ให้เหมาะสมหรือสอดคล้องกับการวิ่งแรงกระแทกแรงส่งอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมในฐานะที่เป็นนักวิจัยนั้นก็เลยเอาสิ่งนี้ที่วันนั้นที่ตัดสินใจซื้อมาจากญี่ปุ่นก็เพราะว่า เออเดี๋ยวจะไปดูหน่อย ว่า เขามีแนวคิดอย่างไรในการ add ตรงนี้แล้วทำให้เกิด value add เนี่ย อีกตั้งหลายพันนะครับหลายพันนะครับนันยางพื้นเขียวก็วิ่งได้นะครับแต่ สามร้อย แต่อันนี้ On Cloud แปดพัน ครับ นะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่เฉพาะทางเพราะฉะนั้นเขาก็ใส่นวัตกรรมลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานักนวัตกรในการที่จะพัฒนานวัตกรรมใดเนี่ย ไม่ใช่อยากจะทำฉันอยากวิจัยเรื่องนี้เพราะอะไรฉันเรียนมาเรื่องนี้ จะรู้เรื่องนี้ และถามว่า แล้ววิจัยแล้วเอาไปทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาใส่หิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิจัยควรที่จะต้องทำการศึกษา pain point ของเรื่องราวต่างๆอย่างเช่นรองเท้าคู่นี้ก็เป็นรองเท้าวิ่งเอ๊ะการวิ่งเนี่ยมันมี ปัญหามีอะไรอยู่ตรงนั้นเออโอ้นี่นะโอ้วิ่งแล้วส้นเท้าหรือเท้าจะบาดเจ็บโอ้ตรงข้างนั้นโอ้โหต้องมีนุ่มเอ้ยเอ๊ะเราแรงกระแทกอันนั้นเราจะเปลี่ยนให้เป็นแรงส่งได้ไหมนะครับอันนี้ผมลองใส่ดูแล้ว คือเหยียบยุบ มีแรงส่งสปริงพอเพราะฉะนั้นนะเขาก็ต้องไปพัฒนาเนื้อยางพวกนี้นะครับให้มีการยุบตัวแล้วก็เด้งตัวอย่างเหมาะสมแล้วก็ดีไซน์ขนาดหลอนเนี่ยให้เพียง พอกับว่าแรงกระแทกนั้นเท่าไหร่ ถ้าหลอนนี้เล็กไปมันก็แรงกระแทกก็ยุบพอยุบปุ๊บมันก็ลงส้นเท้าเราพอดีแต่ต้องให้มัน ยุบพอดีกับแรง กระแทกจากการวิ่งนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็จะต้องออกแบบรองเท้าให้เหมาะสมกับขนาดตัวด้วย ก็คือถ้าคนน้ำหนักเท่านี้ต้อง คู่นี้อ่าคู่นี้สำหรับน้ำหนักเอ่อร้อยถึงร้อยห้าสิบกิโลเราสองร้อยกิโลขึ้นไปต้องรุ่นนี้เพราะว่า แรงกระแทกจากการวิ่ง ช่วงจังหวะที่โดดแล้วก็เท้าลงแตะเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เพราะว่าลงแตะนี่มันลงด้วย แรงโน้มถ่วง ตัวหนักก็ลงหนักถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ ต้องให้รับแรงกระแทกที่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าหาก On Cloud จะพัฒนาต่อไปเนี่ยก็ต้องออกแบบเป็นรุ่นรุ่นนี้สำหรับนักน้ำหนักเท่านี้รุ่นนี้น้ำหนักเท่านี้ เชื่อได้ว่ามันก็จะเป็น sales point ได้ดี โอ้โหรองเท้านี้ คิดแม้กระทั่งน้ำหนัก ไม่ใช่รองเท้านี่ก็ใส่ไปเถอะมึงใส่ไปอยากใส่ใส่ไป โอ้เขาคิดไว้เขามีนวัตกรรม เขามีวิทยาการมีวิชาการซ่อนอยู่ คนก็ซื้อแหละ ทั้งๆที่ น้ำหนักต่างกันก็อาจจะพอๆกัน แต่มันเป็น sales point ที่สามารถจะไปทำ marketing ขยายแผลของมันหรือหรือคือขยายจุดเด่นของมันเนี่ย ให้ดูแบบโอ้โหมีมูลค่าแล้วคนก็ซื้อนะครับ ซื้อพอวิ่งไปแล้วน้ำหนักตัวลดลงก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วเพื่อให้เหมาะสมกับน้ำหนักโอ้ขายได้เลยคู่อีกเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของ นวัตกรรม สอดแทรกกับงานวิจัยเพื่อให้มัน สอดคล้องเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ งานวิจัยไม่ใช่กูอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ศึกษาหา pain point ว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันตอบสนอง pain point หรือ problem อะไร นักวิจัยเขาเรียกว่า problem analysis นะครับพอ problem analysis แล้ว เอ๊จึงเห็นแง่มุมในงานวิจัยนะครับ แล้วก็พัฒนาไปเมื่อพัฒนาแล้วเอ๊ะจะสร้างเป็นนวัตกรรมได้ไหมนะครับ ก็สร้างขึ้นมาอันนี้ไว้งั้นเช้าวันนี้ ใช้เวลาก็สิบกว่านาที หวังว่าจะให้เกิด อะไร เป็นชนวนความคิดจุดชนวนความคิดให้เกิดการพัฒนา นวัตกรรมไปสอดแทรกให้พัฒนาสินค้าเพื่อให้เกิด value add ที่ทำให้กันทำให้ขายสินค้าได้มีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับ สวัสดีครับ